น้อยงามนาเดินไทยไม่สีม่วง นายพูนล้วงความลับกลับตินแตง นำว่าก็ยอข้าวกล่าวรายงาน จะได้ตานินตาปัดจะต้อยคำ นั่นนี่ก็ว่าแลทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีสิ่งไหนเป็นความลับ ตามใจเราที่คิดว่าลับหรือ แต่เพื่อนยังรู้ ขนาดเข่งไข่ในน้ำแล้วเพื่อนยังรู้เลย นี่ก็เหมือนเจ้าชายอลงกรณ์หนีมาชบาไพร คิดไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แต่พูนรู้ เมื่อรู้เรื่องเพื่อนมีนิสัยของพูนทำให้แหลงพุงขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้หลบไปรายงานท่านพระอินทปัตและจรินทร์ได้เบี้ย 28 บาท เห็นผมที่ห้องงานไก่นุกไก่เรื่องฮอบไปดิ มางานเดินเรือนดีมีคนรัก มิตรมากรักตามหลังยังกับน้อง นายพูนหวนรับกลับหลังยังนคร นำเรื่องร้อนไปบอกกล่าวหน่อสาวจริน นำเรื่องร้อนไปบอกกล่าวสาวจริน เอ๊ะ นั่นใครอะ อ๋อ นายพูน นายพูนจริงๆ ด้วย พูนกลับมาแล้ว ในที่สุดชบาไพรก็ได้ตกเป็นเมียของเจ้าชายอลงกรณ์ไปอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ข่าวการที่เจ้าชายหนีมาชบาไพรนั้น มันหาได้พ้นไปจากสายตาของนายพูนไม่ ที่เมื่อนายพูนมันทราบข่าวนี้แล้ว มันจะกลับไปรายงานเจ้านายของมันว่าไง ก็ติดตามในนิยายของเราต่อไปอีกทีครับท่าน ด้วยอำนาจเรือนไทยไม่สีม่วง นายพูนล้วงความลับกลับถิ่นฐาน นำหัวข้อย่อข่าวกล่าวรายงาน จะดาธนินทพัฒน์ จะถ้อยคำ นั่นนี่ก็ว่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีสิ่งไหนเป็นความลับ ทำใหญ่เราจีคิดว่าลับหรือ แต่เพื่อนยังรู้ ขนาดเข่งไข่ในน้ำแล้วเพื่อนยังรู้เลย นี่ก็เหมือนเจ้าชายลงกรหนีมา จะมาภารกิจไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แต่พูนรู้ เมื่อรู้เรื่องเปิ้นมีนิสัยของพูนทำให้แหลงพุงขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้หลบไปรายงานท่านพระยาอินทพัฒน์และจรินทร์ ได้เบี้ย 28 บาท เห็นผมที่ห้องงานไก่นุกไก่เชือกฮอบไปดิ มางานเดินเรือนดีมีคนรัก มิตรมากรักตามหลังยังกับน้อง นายพูนหวนรับกลับหลังยังนคร นำเรื่องร้อนไปบอกกล่าวหน่อสาวจริน นำเรื่องร้อนไปบอกกล่าวไอ้สาวจริน เอ๊ะ นั่นใครอะ อ๋อ นายพูน นายพูนจริงๆ ด้วย พูนกลับมาแล้ว นี่คุณพ่อ คุณพ่อคะ อะไรลูกริน ตอนนี้พี่พูนกลับมาแล้ว ทีนี้เราไหนกันคุณพ่อ นี่ไงพูน นี่พูนมา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะผมจะเล่าให้ฟัง นี่เราไหนกันคุณพ่อ อ้าว ว่าไงพูน นี่พูนมา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะผมจะเล่าให้ฟัง ก็ดีใจนัก นายพูนนะได้มาที่ ดีใจนักที่ร้องตักที่รักคิด ตามที่คิดมุ่งมาดนะพูนนะที่ได้ปรารถนา ที่ไง พูนได้ผลไหม ว่าไงพูนได้ผลไหม ไม่เอากับพูนเมาอีตาย อีพูนไหน พูนจนตามมานายพูนเดี๋ยวมองกลางลุงมา ไม่ใช่พูนนั้นหรอก พูนไหนที่ตามมานายพูนไหม ที่ไงนายพูนไปสืบดูว่าพี่กรณ์ไปหาชบาไพรที่ตลาดบ่อพรานจริงหรือไม่ อ๋อ เรื่องแต่ผมไปสืบน้ององค์ชาย ถูกต้อง ถึงไงผมบอกไปว่าพรือ ก็บอกไปตามที่พูนรู้ตามที่พูนเห็นนั่นนะ แต่ผมบอกไปตามที่ผมเห็นในเรื่องนี้ องค์ชายไปหาน้องชบาจริงครับ เป็นความจริงพูน เป็นความจริง ไปถึงเฮก็กอดกันเลยครับ นี่เขากอดกันด้วย ครับ แล้วก็จูบกัน นี่มันจูบกันด้วยนะพูน ครับ เฮ้ พอดีก็แล้วเด็กนิยมจูบกันผิดเลยจะไม่ผมมาบ่าว มันผิดกันยังไงพูน เมื่อกันแล้วเด็กนิยมมันก็จูบปาก อ้าว แล้วสมัยที่นายพูนหนุ่มๆ ก็จูบกันแบบไหนไอ้พูน ไม่ใช่จูบแบบนั้นนะ ผมมีหลายต้นกว้าง คือแต่ปีที่ผมได้เมียเปลี่ยนหวานนุกอีตายนี่ครับ สนุกไงพูน คือผมกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ ไม่เคยรู้จักกันเลยครับ ถึงแม่ก็จัดการให้แต่งงาน อย่างนี้ก็เรียกว่าคลุมถุงชน ไม่ครับ คลุมสอบ ส่วนผมถุงใส่มันโชว์ มันหมายความว่าไงพูน คือผมตั้งแต่เกิดเลยครับ จนเต็มบ่าวเฒ่าถึก เรื่องหญิงไม่เคยจีบ ทำแต่งาน ถึงพอแม่เห็นว่าเฒ่าแล้ว ก็แม่ก็จัดการแหลงเมียให้ แหลงเมียเสร็จสรรพเรียบร้อย แม่มาถึงบอกว่านานเด่นพูนนานแค่มันก็ตะเด่น แหลงเมียให้แล้วเราไหว้กันเดินเยเนี่ย ที่ผมบอกเราก็แหลงเมียให้ก็เริ่มเก็บตัวเลย ทำงานนายพูนไม่ยกนี่ครับ นี่ทำไมไอ้พูน ถ้าได้ว่าเจ้าสาวเห็นแล้วมันไม่เอาใช่ไหมครับ ตัวเลยสารพางร่างกายก็ผมนะก็เป็นไม้วัวอย่างอยู่อะ มันใช่หนอกว่าอยู่ มูกนี่อ่อนแล้วเดี๋ยวมันห่วงช้างมันนะ พุงยื่นไปหน้าตายแดงคนร่างกอดโรกี้กอง เสียงพอว่าได้เกิดแม่เมื่อนี้ขาดใจพูด ทำไมพูน ว่างยอคนติดกอดนูมังปลาของนี่ ว่าพอทำดีๆควันเดี๋ยวพอเกิดมาตึ้งนูตามเอาของแม่เนียนหมด แล้วทีนี้ การในบทเก็บตัวจนถึงวันแต่งงาน ทำพิธีได้เรียบร้อย ส่งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเข้าห้อง บ้านผมก็จะแม่นตามเกียงพงไว้ว่าใจยัง พอเข้าในห้องเริ่มล้มตัวนอนปรึงกันต่างคนต่างอาย ต่างคนต่างบัดสี หันหน้าเข้าฝาแล้วเจ้าสาวฟันปนผมหันหน้าเข้าฝา จนจะไม่งามหน้าแต่ผมเขิน ผมนอนหยิกเส้นขวาขาด 3-4 เดือนครับ บ้านนายพูนทำด้วยไม้อะไรอ่ะ แก่นสาคู ไอ้ทีนี้อะ กันนั้นนอนคิดว่าถ้านอนเปรตมันน่ารุ่งมาปักใจแล้ว ก็กัดฟันทนว่านับหนึ่งสองสามครับ ผมกลัวขี้ฝันดังรุ่นเลย การนับหนึ่งสองสาม พอผมหันนี่จังนัดกันจับ เจ้าสาวหันมากันต่างคนต่างหันหน้ากันว่าต่างคนต่างยิ้มกันว่าแตกกันต่างรุ่นเลย ทำไมนายพูน เหม็นปากกันเลยครับ ปากเจ้าบ่าวก็เหม็นเหมือนเปรต ของเจ้าสาวก็ชาติเหม็นเหมือนเหม็นวัว นี่ปากนายพูนเหม็นมาก เหม็นจริงไม่เชื่อ ไม่ต้อง ไม่เชื่อผมพิสูจน์ให้แลก็ได้ครับ ไม่ใช่เหม็นธรรมดา ปากผมขนาดพระมายืนบาตรหัวเช้าวันก่อน ผมยกขึ้นแต่รถผมอ้าวมาปากลงบ่อร่องยืนเหม็นเป็นลมพลัดตังแดงเลย จริงๆ นี่พูดเรื่องจริงครับ
ทีนี้พี่กรเป็นไง ชบา
ใครจริงก็กอดก็จูบได้เสียเป็นเมียผัวอย่างเรียบร้อย
ได้เสียเป็นเมียผัวอย่างเรียบร้อย
ครับ
นี่เป็นไงคุณ พี่กรไม่รักจรินทร์คนนี้ แล้วก็ไปมีเมียน้อยอะ
คือวันนี้ครับ คือเขาแหลงกันลุยครับ แต่ผม วันนี้ครับ ผมถ้ารู้เรื่องเพื่อนแล้วผมมาเที่ยวแหลงไม่รู้นะ ไม่ออกทางหน้าแข้งก็คือเจ้าชายเขาแหลงกับน้องชบา ตอนเดียวก็กอดก็จูบคน เขาแหลงเขาว่า น้องจรินทร์อยู่เหมือนเปรตมั่งไรมั่ง ร่างกาลีมั่ง เขาแหลงลุยไหม เดี๋ยวผมมีไก่เที่ยวแหลงเรื่องเพื่อนนะ กว่าเติ้นดุกดิกเติ้นนอรอมั่ง กว่าเติ้นไปนอนกับหนังเปลืองมั่ง เขาแหลงลุยไหม เรื่องว่าหลวงเปลืองหนังไอ้ลูกในลูกคือน้ำจ้ำที่บื้นป่าเติ้นไปอัดเรื่องว่า เขาแหลงลุย ผมมีไก่เที่ยวแหลง ผมไม่เรารู้เรื่องเพื่อนว่าให้ตาตูผมไม่แหลงเลย ว่านอนกับต้นไม้กวาดมั่งไรมั่ง มานอนกอดก้อนผมมั่ง คือเขาแหลงลุยไหม แต่ผมมีไก่เที่ยวแหลง แต่เป็นเรื่องจริง เรื่องจริงครับ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อเป็นความจริงเนี่ย คุณพ่อจัดการคดีนะคะ ลูกจะไม่ยอมใช้ผัวลูกของชบา
เอาตะดิน เธออย่าลืมว่าพ่อเลี้ยงของชบามันเป็นคนของพ่อเองอะ พ่อไงในปลิวนั้นเป็นคนจัดการง่าย
นี่คุณพ่อจะไปเมื่อไหร่
วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ รินลูกอยู่บ้าน ไม่เกิน 7 วันสำเร็จเรื่องนี้พ่อไปแล้ว
ไม่ทราบจะได้ผล
มันทำใจได้ผลไม่ได้ผล แต่ตอนนี้ตนนั้นเป็นหม้ายแล้ว ตนเป็นหม้ายถึงผมหม้ายเมีย เรามาเคลียร์เพื่อตนนึกแลที่ไว้ตนยังผัวผมยังเมีย
เอ๊ะ ทำยังไงอะ
พูดเนาะ เลยเราสองคน ถ้าพอเอากันปั๊บ ตนจะได้ผัวโดยปริยาย ผมจะมีเมียโดยอัตโนมัตินะ
นี่พูดอย่างนั้น
จริงๆ โอ้ย กว่าป้าหมอ ไม่ได้ผมไม่มีออกเลยนะ แต่ถ้าได้คุณมาวันนี้เป็นเมียแล้ว ผมไม่ทุ่มเลยสักสิ่งหนึ่ง อ่านผมไม่ทำ ตามใจได้ของตนผมไม่ทุ่มเยี่ยว ผมจานข้าวกิน ห้ามนี่ ไป
ไปไหน
บุญไปนอนกันเลย เปิด ที่ร้าน
ที่เจ้า
อันนี้กินยาไป
ไว้ชาติหน้าตอนบ่ายทีนี้มาพูด
ไม่บอกเจ้าหน้า ชาติหน้าวันใจ ต่อเดียวกูเวียนให้เล่นไว้เถอะครับ
คนมีอำนาจที่มีวาสนาอันยิ่งงามเหมือนนางฟ้า นี่จะปรารถนาอะไร คงจะได้สมคิดดังจิตใจและมุ่งไปหาคนพาล แล้วไปยังบ้านก็ได้ ไปยังบ้านก็ได้
ไอ้ปลิว ไอ้ปลิวเอ้ย ไอ้ปลิว มีคนอยู่บ้านไหม ไอ้ปลิว
ใครนะ
พ่อมาหา
อ๋อ เจ้านาย เชิญทางนี้ครับ เจ้านาย เชิญทางนี้
เออ ขอบใจมากไอ้ปลิว
เจ้านาย เชิญทางนี้ครับเจ้านาย เชิญทางนี้ครับ
อ้าว สวัสดีครับ เออ ตามสบายไอ้ปลิว
ว่าแต่ว่าเจ้านายมีเรื่องอะไรไม่ทราบมาหาไอ้ปลิวถึงบ้าน
เดี๋ยวกูอธิบายมึงฟัง นั่งก่อน ขอบใจมาก
เห็นท่านพระยา นานาโครกว่าก็มาตาม เห็นท่านพระยาแต่ละโครกว่าก็มาตาม เชิญท่านนั่งให้สบาย นี่จะใช้ได้ กรุณาบอกเล่าให้ปลิวได้เข้าใจ ท่านไปไหนเวียนนะมาตั้งนาน
สวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีปลิว
ลมอะไรพัดเจ้านายมาถึงเนี่ยวันนี้
เออ ไอ้ปลิว ไอ้กูมาที่วันนี้กูอยากจะถามมึงว่ามึงนี่มีเงินแดกเหล้าไหมปลิว
เจ้านาย กูรู้คนอย่างไอ้ปลิวต้องไม่ตีวัวหมาด่าแม่ใช่เถอะ แล้วจะเอาเงินมันที่ไหนมาแดกเหล้า
แต่วันนี้กูจะใบละ 500 มาฟาดหัวมึงไอ้ปลิว
เชิญนะ เชิญ เจ้านายฟาดได้ดังโพกเลยนะ ว่าแต่ว่าเจ้านายมีเรื่องอะไรไม่ทราบ
เออ ไอ้ปลิว กูได้ทราบข่าวว่ามึงมีลูกเลี้ยงอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ มีสิครับเจ้านาย สวยซะด้วย เจ้านายอยากได้
ไอ้ปลิว กูมันแก่แล้ว
อ้าว แล้วเจ้านายถามเรื่องนี้ทำไมอ่ะ
ลูกเลี้ยงมึงชื่อชบาไพรใช่ไหม ถูกต้อง ไอ้ชบาไพรลูกเลี้ยงมึงมันขวางทางรักลูกสาวกูอยู่อะ กูอยากให้มึงช่วยกำจัดมันออกไปจากเส้นทางชีวิตลูกสาวกูอะ
แต่ให้ผมกำจัดมันในวิธีนี้
วิธีไหนก็ได้
ไอ้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับเจ้านาย แต่งานต้องมีเงินนี่ครับเจ้านาย เงิน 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 เงิน
ไอ้เรื่องเงินนี่ไม่มีปัญหาหรอกไอ้ปลิว เอาล่ะ ถ้ามึงทำงานชิ้นนี้สำเร็จกูจ่ายมึง 50,000 50,000 ใช่ ตกลงครับ
ไอ้ปลิวจะจัดการไง
เอาเลย ปลิว กูจ่ายล่วงหน้ามึง 30,000 รับไปเลย ถ้ามันสำเร็จไปเบิกตัวอีก 20,000 แต่มึงอย่าลืมนะ ว่ามึงทำงานชิ้นนี้ต้องสำเร็จ ถ้าหากมึงทำงานชิ้นนี้พลาดมึงตาย
โถ่เอ้ย อยู่ๆ เมียก็ได้แดกเหล้าถึงบ้านเลย อีชบาไพรก็เช่นกัน มึงเสือกเกิดมาสวยดีนักอะ กูอยากให้มึงเป็นเมียนานแสนนานไม่มีโอกาส วันนี้จะแกล้งทำเป็นเมาหรือลวนลามมึง ยัดเยียดความเป็นผัวกับมึง อีชบา วันนี้มึงเสร็จกูแน่ ชบา ชบาเอ้ย มาพ่อหน่อยสิลูก ชบา
ชบาเอ้ย ชบา นี่พ่อเมาพ่อเดินไม่ไหวแล้วชบา ชบา
ค่ะ นี่ก็พ่อเมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ชาชบามาหาฉันหน่อยสิ โอ้ยชบา
ดูสิเมาทีนี้เป็นอย่างนี้ทุกทีอะ
โอ้ย ชบา
ก็จะมาบอกได้ไงว่าอย่าดื่มเลยเหล้าเนี่ยมันไม่ดีหรอก
คือฉันก็ไม่อยากจะดื่มหรอกนะชบา แต่ไปสังสรรค์กับพวกเล็กๆน้อยๆ ไม่คิดจะเมาจนเพียงนี้
นี่ขนาดเล็กน้อยนะเนี่ย
เท่งเอาเถอะชบา คือ ข้าจะดื่มครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ข้าจะเลิก ข้าจะไม่ดื่มมันแล้วเรื่องเหล้าเนี่ย ข้าจะเลิกแล้ว
เมาทีก็พูดอย่างนี้ทุกทีแต่ไม่เห็นเลิก
แต่ครั้งนี้ข้าจะเลิกจริงชบา โอ้ยชบา ฉันปวดหัว โอ้ย ฉันอยากจะไปนอน
มาทางนี้เถอะนะชบา จะนำคุณพ่อไปนอน ทางนี้เถอะนะ ทางนี้เถอะ
โอ้ยชบา
อุ๊ย นี่จะจับสิ นี่ปล่อยนะ นี่จะต้องไปทำแบบนี้อะ เอ๊ะ
อ้าว แต่นี่ต้องเลยเป็นไม่ได้เชียวเหรอ
อ้าว แต่เมื่อกี้บอกว่าเมา
ใช่ เมื่อกี้เมา แต่ตอนนี้หายแล้ว
อย่างนี้ไม่ทราบชบาไม่เข้าใจนี่
ไม่เข้าใจยังไง ยังไงเสียเราก็โตๆ กันแล้วนะชบา คือวันนี้ฉันอยากจะถามเธอรักฉันไหม
ก็รักสิ ถึงแม้กระพีจะเป็นพ่อเลี้ยง แต่ชบารักเหมือนพ่อของชบาทีเดียวล่ะ
ฉันก็รักเธอ
ไม่ใช่จะบอกชบารู้อะ
แต่ฉันไม่รักเธอแบบนั้นหรอกนะชบา
แล้วคุณรักชบาแบบไหน แบบลูกแบบหลานแบบไหน
ไม่อะชบา คือฉันจะบอกเธอตรงๆ นะ เพราะฉันอยากเธอมาเป็นเมีย
อ้าว อาพริ้ว นี่ก็ลืมเลยชบานี่เป็นลูกเลี้ยง
ไม่ลืมหรอก
แล้วพ่อเลี้ยงยอมลูกเลี้ยงเป็นเมียได้ยังไง
มันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอก รักกันหรือยัง ใครจะทำไม
แต่ไงอย่าลืมนะคะ ว่ามีแม่วิภาซึ่งเป็นแม่ของชบาอยู่แล้วนี่
ถูกต้อง อีวิภาแม่มึงเป็นเมียกูอะ แต่มันแก่แล้ว หย่อนยาน มีคุณภาพ กูเบื่อ ชบาเป็นเมียฉันเถอะนะ ฉันจะเลี้ยงดูเธออย่างดีเลยนะ
ชบาค่ะ ชบาขอร้องเถอะนะคะพริ้ว เลิกคิดเรื่องนี้เถอะ ชบาเป็นเมียของท่านไม่ได้หรอก
ทำไมที่ไม่ได้ล่ะชบา เป็นเมียฉันเถอะนะ
ฉันจะเลี้ยงดูอย่างดี เธออยู่อย่างมีความสุขเลย อยู่อย่างมีความสุข เลี้ยงดูอย่างดี อยู่กับแม่ใครทำมัน มันไม่มีหรอก คอยแต่เงินแม่ดื่มเหล้า นี่คิดจะหนีชบาคนนี้เหรอ
ชบา เธออย่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีสิ่งไหนหรอกที่ไอ้ปลิวคนนี้ต้องการแล้วไม่ได้ วันนี้มาขอความรักจากมึงที่ตรงนี้ แต่หากมึงไม่ยินยอม กูยัดเยียดความเป็นผัวกับมึง
เสียแรงที่ชบารัก เสียแรงที่ชบานับถือเทิดทูนบูชา ทีนี้ชบาคิดนะว่าพ่อเลี้ยงของชบาเป็นมนุษย์ ที่ไหนได้ มันเป็นมนุษย์แต่เพียงร่างกาย ที่จะมาเป็นสัตว์
ไอ้มึงหน้าคนอีชบา มึงด่าได้ด่าไปอะ แต่มึงอย่าลืมว่าผู้ชายที่มึงกำลังด่าในขณะนี้ ไม่กี่นาทีข้างหน้ามันเป็นผัวมึง
ไม่มีทางหรอก หน้าอย่างมึงเนี่ย อย่าหวังได้เป็นผัวกูเลย แม้แต่เขาไม่มีการได้ยินหรอก
เอาสิ
ในตอนหน้าบังตามามืดมิด มีไหนคิดว่าเป็นใครจากไหนนะ ปลิวมันขาวแถมอ้วนยั่วยวนตา เดี๋ยวพยักขาขาวตากรุบเนื้อ นี่เพราะมันได้จะต้อง
ชบา เป็นเมียฉันเถอะนะ
ก็บอกแล้วไงอะ ว่าฉันเป็นเมียแกไม่ได้
ไม่ได้
จะไปไหนอะ
ออกไป อีชบา มึงจะไปไหนอะ ต่อยมึงติดปีกบินกูหนีกูไปไม่พ้นเลยชบา หยุดก่อน
ช่วยด้วย ใครอยู่แถวนี้ช่วยเหลือชบาด้วย
อีชบา มึงจะไปไหนอะ
ช่วยด้วย
จะไปไหน
ออกไป
ฮะ อีชบา มันริดมากเลย อย่างนี้สิกูชอบ ไปไหนอะ
ช่วยด้วย ใครอยู่แถวนี้ช่วยเหลือชบาด้วย
จะไปไหน
โอ๊ย อีไอ้ปลิว อย่า ปล่อยชบา อย่า ออกไป
ชบา มึงจะดิ้นไปทำไมอะ ฮะ มีผัวมันมีความสุขนะ
มีความสุขเหรอ ไอ้มนุษย์ขี้ตระหนี่ ออกไป
ชบา มึงจะดิ้นทำไมอะ
แม่ แม่จ๋า แม่อยู่ไหนช่วยเหลือชบาด้วย
เรียกแม่เหรอ แม่ไม่สามารถให้ความสุขกับมึงได้หรอก นี่ไอ้ปลิวคนนี้สิให้ความสุขกับมึง เข้าใจไหม ผัวเนี่ยใช้ความสุข ชบา
นี่อย่า ชบากลัวแล้ว โอ๊ย นี่ไงปลิว อย่าทำชบาเลย โอ๊ย ไอ้ปลิว
ไอ้ชบา จะดิ้นไปทำไมอะ ฮะ มันริดมากนักเหรอ
โอ๊ย ไอ้ปลิว อย่าเลย
ดวงเทพยดามาบันดาล ในขณะที่นายปลิวลวนลามชบาไพรอยู่นั้น แม่วิภาเธอกลับจากขายของที่ตลาด เมื่อเห็นผัวของเธอกำลังลวนลามลูกสาว ทำให้แม่วิภาโกรธแค้นนายปลิวเป็นยิ่งนัก เธอได้ใช้มีดอันแหลมคมทิ่มแทงในร่างของนายปลิว จนนายปลิวจบสิ้นชีวิตไปทันที
อีแม่ ช่วยชบาด้วย
ฮะ ไอ้หมาปลิว ไอ้มนุษย์ไอ้สัตว์ มึงทำกับลูกกูอย่างนั้นแล้วมึงตายแน่ไอ้ปลิว ฮะ อีวิภา โอ้ย มึงเสือกกลับมาตอนนี้ได้ยังไง ไอ้หมาปลิว มึงจะวิ่งไปไหน ตายเลยมึง โอ้ย ตายเลยมึง โอ้ย
เลวสิ้นดีนี่มึง อีแม่ นี่คุณแม่ แม่ก็กับพี่กูทำไม โอ้ คุณแม่ แม่ก็กับพี่กูทำไม นี่คุณแม่